สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้องรวยนะคะ สูตรที่ใช้คือร้อยบนบวกสามเล่นสองตัวบนนะคะ หรือเราเรียกว่าวินนะคะ วินแปดตัว นะคะ สอง สี่ หก แปด วินแปดตัวนะคะ ใครจับวินไม่เป็น ในโปรแกรมแอดมีจับวินให้เรียบร้อยนะคะ จะจับวินให้ดูรอบต่อรอบนะคะ อันนี้คือรอบต่อรอบโปรแกรมจะจับให้เราเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการอะไรทั้งนั้นนะ มาลุยกันเลยนะคะ คือเข้ายาวๆและเอาเข้าจริงๆจังๆคือรอบที่สิบเจ็ดนะคะ เข้ามาหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบแล้ว แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะ ใครสนใจดูรอบต่อรอบหรือสนใจสูตรก็ทักไลน์ได้เลยนะ สูตรคือร้อยบนบวกสามนะคะ เอารอบที่ใกล้จะเอาไปลงทุนก็แล้วกัน รอบที่ยี่สิบเอ็ดเราก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ยี่สิบมาคำนวณนะคะ ร้อยบนบวกสาม ร้อยบนก็คือสี่บวกสามคือค่าคงที่นะคะ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด เราก็จะนับเพิ่มให้ได้แปดตัว เอาแปดตัวนี้มาจับวิน จับวินก็คือการจับคู่นะคะ ก็ไปดูใน YouTube ของแอดได้นะคะ มีสอนจับแบบละเอียดนะ แบบจดเลย แต่ถ้าใครจับเป็นแล้วก็เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ มีโปรแกรมให้ โปรแกรมก็จับวินให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ รอบที่ยี่สิบเอ็ดเราเล่นสองตัวบนเนาะ ออกเจ็ดสามเจ็ดศูนย์แปดนะคะ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์แปดออกสามเจ็ดนะคะ เราคำนวณได้เจ็ดแล้วก็สาม เราต้องกลับเลขด้วยนะคะ เราถึงจะได้ ก็คือถ้าไม่กลับเลขนี้จะอยู่ที่ยี่สิบแปดตัว เรากลับเลขอีกยี่สิบแปดจะเป็นห้าสิบหกตัวนะคะ ยี่กี่จะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบ ลบห้าสิบหกนะคะ เก้าสิบลบห้าสิบหก กำไรก็คืออยู่ที่สามสิบสี่บาท เราก็ตัดออกหกตัวนะคะ เราก็จะได้แค่ใช้ทุนแค่ห้าสิบบาทนะ ก็ตัดเลยสุ่มตัดเลยหกตัวนั้นนะคะ ต่อไปรอบที่ยี่สิบสอง เอารอบที่ยี่สิบเอ็ดมาคำนวณร้อยบนก็คือเจ็ดบวกค่าคงที่คือสาม เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์มานะเพิ่มให้ได้แปดตัวนะคะ ก็จับวินทีนี้โปรแกรมจับวินให้เรียบร้อยนะคะ ศูนย์จับกับหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จับกับสองได้ศูนย์ สองนะคะ โปรแกรมคำนวณให้แล้วเรามีหน้าที่กดแล้วก็กลับเลขด้วยนะคะ อันนี้คือห้องรวยเนาะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ